สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการติดตั้ง จอ ของ LG นะครับ ให้สามารถดู Disney+ Hotstar ได้นะครับผม อันดับแรกนะครับ ผมไปที่รีโมทนะครับผม กดที่ปุ่มตั้งค่าครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้ครับ ฟันเฟืองครับ แล้วเลื่อนมาที่ จุด3จุดครับ นี่ครับ กดเลื่อนลงนะครับ กดปุ่มเลื่อนลงนะครับ มาที่ปุ่มจุด3จุดครับ จะขึ้นคำว่าการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดปุ่มกลางนะครับ ปุ่มกลมๆตัวนี้ครับ กลมๆเป็นวงกลม2อันนี้ครับ มันจะเข้ามาหน้าการตั้งค่านะครับผม ให้เรามาที่ ทั่วไปนะครับ ให้เรามาที่ทั่วไปก็เหมือนเดิมครับ กดไปที่ลูกศรด้านล่างครับ ตัวปุ่มนี้ครับ นิ้วโป้ผมชี้อยู่ครับ กดเลยครับ ให้สีชมพูมาอยู่ตรง ทั่วไปนะครับ ให้สังเกตตรงที่ ตำแหน่งนะครับผมกดเลื่อน กด ทางขวานะครับ ลูกศรทางขวานี่ครับ ปุ๊บถ้ากดแล้วมันจะไปอยู่แถบทั่วไปนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่ตำแหน่งครับ กดปุ่มล่างครับ กดปุ่มวงกลมครับ เพื่อเป็นการยืนยันครับ ผมอันนี้วิธีนี้ผมได้มาจากพี่อิสระฮาตะนะครับผมให้เราอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องเซตเป็นภาษาไทยหรือเปล่า ผมลองเซตเป็นอินเดีย แล้วพี่อิสระฮาตะบอกว่าให้เซตตรงนี้เป็นภาษาให้เป็นอินเดียนะครับ ตอนแรกผมเซตตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ ผมเซตตรงประเทศที่เผยแพร่ภาพไม่ได้ ผมต้องมาเซตตัวที่2ครับ ประเทศที่ให้บริการของ LG ครับ กดปุ่มกลมๆ2อันครับ ตรงกลางครับ ถ้าเครื่องของลูกค้านะครับ เป็น ติ๊กตั้งค่าอัตโนมัติ มันจะเลือกตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับ ให้ทำการกด ให้เลือกตรงนี้ตั้งค่าอัตโนมัติแล้วกดปุ่มสองปุ่มวงกลมนะครับ ยืนยันนะครับ ให้เป็นการเคลียร์ค่าออกก่อนนะครับ มันจะขาวบนนี้จะขาวจะสามารถเลือกได้ครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่อินเดียครับ แล้วก็กดปุ่มวงกลมครับ เขาก็จะถามว่าจะยืนยันจะทำไหมครับ ให้เราเลือกที่คำว่าใช่ครับ กดไปทางขวาแล้วก็กดปุ่มวงกลมครับ ระหว่างนี้รอสักครู่นะครับ ถ้าทำอย่างนี้แล้วโปรแกรม Disney จะไปโผล่อยู่ที่ด้านหน้าโฮมเลยนะครับ ขออภัยทีนะครับบางทีแสงมันอาจสะท้อนหน่อยนะครับ มือถือผมไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้มาแล้วครับผม กดไปที่ปุ่มรูปบ้านนะครับหรือปุ่มโฮมครับรูปบ้านนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วให้เราทำการเลื่อนไปทางขวานะครับ เลื่อนไปทางขวาครับ เราจะเจอ Disney Hotstar ครับ นี่ครับมาแล้วครับ Disney Hotstar กดปุ่มวงกลมครับ อันนี้ยอมรับทั้งหมดแล้วก็ ติ๊กยอมรับทั้งหมดนะครับผมกดปุ่มวงกลมครับ แล้วก็เลือกยอมรับครับ ตอนนี้รอสักครู่นะครับผมโปรแกรมกำลังติดตั้งนะครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่อิสระฮาตะมามากๆนะครับ ผมพยายามมาตั้งนานผมไปดูคลิปของพี่เขานะผมอย่าไปลืมดูนะครับ ช่อง Subdar7 นะครับ พี่อิสระได้สอนไว้ใน EP ไหนผมจำไม่ได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้แล้วก็กดปุ่มตั้งค่านะครับผมย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับแต่เราเซตเป็น ภาษาไทยเหมือนเดิมครับเป็นนี่ครับ ปุ่มตั้งค่าครับผมเราไปเซตคืนนะครับ ไปเลือกที่จุด3จุดครับ การตั้งค่าทั้งหมดครับ ทั่วไปครับ แล้วก็ไปที่ตำแหน่งครับ เซตกลับเป็นประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะตั้งเป็นอัตโนมัติแล้วกัน และส่วนด้านบนตรงตำแหน่งเผยแพร่ภาพผมก็จะเซตเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าเราเซตกลับมาเป็นอย่างนี้มันจะได้หรือเปล่านะครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมไปเซตตัว เผยแพร่ภาพอีกทีหนึ่งครับ ไอตัวเผยแพร่ภาพผมไม่แน่ใจครับผมทำไปแล้ว ไปที่ตำแหน่งครับ เดี๋ยวนะครับเครื่องผมช้า เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรากดปุ่ม Home ดูอีกทีนะครับ ปุ่มรูปบ้านครับ ตอนนี้เราเป็นประเทศไทยเหมือนเดิมแล้วนะครับ เราไปเลื่อนไปดูซิ นี่ครับ ตอนนี้ Disney+ Hotstar ก็เข้าโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถใช้งานแอป Disney Hotstar ได้แล้วครับ ขอบคุณพี่อิสระ ฮาตะมากๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ